สวัสดีครับพี่เพื่อนครับมาพบกันอีกแล้วนะครับยังเอาใจสายพระเครื่องอยู่นะครับ ผม HappyBangpu นะครับ ผมเนี่ยได้มีโอกาสเช่าพระกับเซียนใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผ่านทางออนไลน์นะครับถือว่าเป็นเช่าพระกับอาจารย์ละกันครับบอกอาจารย์ท่านหนึ่ง เป็นเซียนใหญ่มากนะครับเป็นชื่อเสียงระดับประเทศเลยแล้วก็ผมเห็นอาจารย์มานานแล้วก็นับถืออาจารย์นะครับ ที่ผมได้เช่ามาเนี่ยเป็นพระกริ่งอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนั้นนะฮะแล้วจะเป็นอาจารย์อะไรครับเดี๋ยวเราวันนี้มาเปิดกล่องพระแต่กล่องพระนี้ไม่ใช่ส่งมาจากทางบ้านนะครับส่งมากับอาจารย์ ซึ่งผมได้เช่าพระกริ่งกับอาจารย์นะครับมาเปิดพร้อมกันแล้วกันผมก็ตื่นเต้นนะครับผมถือว่าเช่าพระกริ่งกับอาจารย์ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะครับครั้งแรกในชีวิตของ HappyBangpu นะครับ เป็นกิ่งรุ่นอะไรอาจารย์อะไรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเปิดพร้อมกันเลยนะครับนี่ฮะอันนี้ชื่อผมนะครับวุฒิศักดิ์ครับ นี่ฮะยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมครับยังไม่ได้แกะ เมื่อกี้แวบๆเห็นหรือยังครับว่าอาจารย์อะไรครับฮะยังไม่ได้แกะนะครับมาแกะพร้อมกันเพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องอาจารย์นั้นก็คือ อาจารย์ลักษณ์นั่นเองครับอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนั่นเองนะครับ มาดูกันครับ ว่าในนี้จะเป็นพระกริ่งอยู่หลวงปู่หนึ่ง ซึ่งผมเคยก่อนคลิปก่อนหน้านี้ได้บอกไปแล้วว่าผมได้ศรัทธาหลวงปู่องค์นี้มากนะครับ วัดปฏิบัตินี้ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็ ภาพที่ทุกคนจะเห็นบ่อยๆก็คือเป็นภาพที่ ในหลวงประคองนะครับผมว่าหลายๆท่านอาจจะคงพอนึกออกนะครับคลิปที่แล้วผมก็เพิ่งพูดไปนะครับ ก็พอดีคลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับ อาจารย์รักศรีเกตนะครับขออนุญาตพูดถึงอาจารย์แล้วก็ผมเคารพแล้วก็นับถืออาจารย์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ได้เช่าหาพระกริ่งนะครับอยู่หลวงพ่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับกับอาจารย์นะครับกราบขอบพระคุณอาจารย์รักศรีเกตมากนะครับที่ส่งพระมาให้นะครับแล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝาก กด ไลค์กดติดตามนะครับเพจอาจารย์รักศรีเกตด้วยนะครับ มาแกะดูก่อนครับ ผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ ทำคลิปจะแกะกล่องนะครับ ไม่รู้เขาแกะยังไงนะผมไม่มีคัตเตอร์นะจริงๆก็ต้องใช้คัตเตอร์ผมมีแต่นี่ครับ กรรไกรนะครับได้เกิน มาแล้วครับ ฟืดฟืดมาดูพร้อมกันครับ ออกมานะครับเดี๋ยว แกะนะครับกล่องวางไว้ก่อน เป็นพระกริ่งรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งรุ่นนี้ผมดูไม่เป็นนะ ผมต้องก็ช่างขนาดว่าผมดูไม่เป็นผมก็ต้องเช่ากับเขาเรียกว่าเช่ากับเซียนใหญ่เหมือนกันนะครับแต่หลายคนบอกว่าอุ้ยไปหา ถ้าพอรู้มีความรู้ต้องไปหา เช่าเองในราคาที่ไม่แพงซื้อหลักร้อยขายหลักพันหลักหมื่นซื้อหลักพันขายหลักแสน เดือนสมัยก่อนสัก20 30 ปี10 ปีก่อนเนี่ยอาจจะมีนะฮะแต่ผมจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ฟุกนะครับ คือผมบอกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ได้เซียนใหญ่นะครับไม่ใช่สายตรงหลวงพ่ออะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าผมเป็นคนชอบพระนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้ลองเดินดูตลาดนัดเนี่ยพอเราพอมีความรู้บ้างเขาเรียกว่าพอรู้แค่หางอึ่ง ขนาดมีความรู้แค่นี้ผมยังไปเดินผมยังรู้เลยว่าพระบางทีเราไปเจอเนี่ยหายากมากนะครับพระแท้ๆนี่หายากจริงถ้าเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระใหม่ซะมากกว่าจะเป็นพระเก่า หลวงพ่อดังๆหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดท่านไม่ต้องห่วงเลยแบบโอ้ ผมว่ามีสัก1 ใน 100 1 ใน 1000น่ะถึงจะเจอนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าบางคนบอกอุ้ยพระแท้อยู่กับเซียนมันจริงนะฮะพระแท้ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไปอยู่กับเซียนเนี่ย เพราะว่าเซียนเวลาคนเอาไปขายเนี่ยผมจะบอกว่าเขากล้าซื้อนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนเอามาขายให้ท่านแล้วท่านไม่มีความรู้เนี่ยมาขายหลักพันเนี่ยท่านต่อหลักร้อยแน่นอนใช่ไหมฮะ แต่ผมก็พูดซะเยอะนะครับมาครับ มาดูซูมดูใกล้ๆนะครับ พระกิ่งที่ผมได้มาเช่ามานะครับอันนี้กับอาจารย์รักก็คือเป็นพระกิ่งเขาเรียกว่าพระกิ่งสายฟ้าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ สภาพถือว่าสภาพพอใช้นะครับนี่ครับ นี่เห็นครั้งแรกพร้อมกันนะครับเห็นพร้อมกับพี่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เลยเนี่ยผมเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยฮะ อันนี้จะเป็นผ้าหล่อนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับเห็นไหมด้านล่าง จะต่อคำว่าสอฝอเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆ นี่ฮะสอฝอ แปลว่าสายฟ้านะครับ ซึ่งความหมายของพระกิ่งรุ่นนี้ที่ทำไมต้องตอกสอฝอสายฟ้า ถ้าใครทราบนะฮะพี่ๆเพื่อนๆฝากคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมอาจจะมีรางวัล ให้นะครับ นี่ฮะ ซึ่งเขาจะน่าจะอุดกิ่งให้ฟังก่อน ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับตึกตึกตึก ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับมีกิ่งดังนะครับกิ่งไม่ติดนะฮะ สายฟ้านะครับ นี่ฮะเช่ามากะอาจารย์รักนะหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นนะครับไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเอากระดาษออกก่อนกล้องไม่ค่อยโฟกัส มาแล้วครับนี่ฮะ เนื้อหาสาระโอ้เข้มดีนะผมว่า เข้มขลังดีฮะ ปลุกเสกก็โดยหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีพระกิ่งรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นพระกิ่งยอดนิยมหลวงปู่โตนะครับ เป็นแต่ว่ายอดจะมียอดนิยมกว่านี้นะครับก็คือเบอร์หนึ่งพระกิ่งหลวงปู่โตก็คือพระกิ่งรุ่นเป่งยงนะครับ ก็เรียกว่ากิ่งเป่งยงเนี่ยคือกิ่งเบอร์หนึ่งหลวงปู่โตนะครับรองลงมาก็คือรุ่นนี้แหละครับก็คือกิ่งสายฟ้านะครับ นี่ฮะรุ่นนี้บางทีจะมีอันนี้โค้ดเดียวนะจะมีโค้ดเดียวกับ3โค้ดก็มีนะครับถ้า3โค้ดเนี่ยแพงเลยครับอันนี้เขาเรียกว่านิยม3โค้ดนิยมนะฮะของผมนี่โค้ดเดียวนะครับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะครับ เสียดายก่อนหน้านี้ผมมีพระชัยวัฒน์นะไม่ได้เอา มาให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ ถ้าถามว่าตอนนี้อยู่ไหนขายไปแล้วครับ ผมก็ไม่ได้คนซื้อขายหรอกเพียงแต่ว่า มีคนที่รู้จักนะครับบางทีเราหมุนเงินไม่ทันเขาเรียกว่าหิวครับเช่ามาแล้วก็โอเคแบ่งพรรคพวกเพื่อนๆไปนะครับคนที่รู้จักนะ นี่ฮะ กิ่งสายฟ้านะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูตรงไหนจุดจ่ายตังอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่ทราบนะครับผมรู้แต่ว่าถ้าผมไปเจอแบบนี้ สิ่งแรกนะครับพระกิ่งเนี่ยอย่างผมเองนะอันนี้ส่วนตัวผมเอง ถ้าผมไม่รู้จักนะครับบางทีเราไม่แน่ใจให้ดูนี่ก่อนครับดูเนี่ยเม็ดพระศกอย่างเงี้ย ที่เป็นเม็ดๆนะฮะต้องเป็นแบบกลมๆนะครับไม่เบลอนะครับ แล้วก็องค์พระอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ ล่ำสันสวยไม่ผอมนะครับ พระกิ่งส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำผอมนะฮะ ต้องไปโฟกัสอย่างอื่นซะแล้ว เห็นไหมครับผมเก็บนี่ก่อน โอเค แหมไม่น่าครับกล้องไปโฟกัสพลาสติกนะฮะก็คือไม่ได้ผอมเห็นไหมครับ กิ่งจะก็คือล่ำสวยงามนะฮะเห็นไหมฐานจะไม่แบะออกนะครับบางทีพระเลียนแบบหรือว่าพระถอดพิมพ์อ่ะตรงฐานในส่วนใหญ่ก็จะทำไม่ได้คือมันจะเป็นแบะออกมาอย่างเงี้ยฮะอันนี้เขาจะตรงดีเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยจะเป็นแบะออกมาแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะแบะอย่างเงี้ย ชินราชอินโดจีนเนี่ยถ้าท่านไปดูนะครับที่เป็นพระเลียนแบบพระถอดพิมพ์ตรงนี้มันคือจะไม่ตรงอย่างเงี้ยนะฮะฐานนี่จะแบนออกมาอย่างเงี้ยมันจะแบนออกมาชัดเจนเลยนะครับแล้วก็องค์จะรีบๆบางองค์นะฮะบางองค์หนาหนาหนาแบบนี้เลยนะครับหนาแบบนี้ ซึ่งอินโดจีนท่านหนาหนาท่านวางก่อนเลยนะครับนี่ผมทริคเล็กๆนะครับถ้าถามว่าทำไมผมรู้ผมโดนมาก่อนครับโดนของจีนมาก่อน อินโดจีนเนี่ยจะไม่บางมากกับไม่หนานะครับการดูแบบพอดีอ่ะสมส่วนนะครับถ้าจะเจอหน้าหนาฐานแบบแบะๆแล้วก็ขอบหน้าหนาอย่างเงี้ยวางก่อนเลยนะครับ ยกแต่นะครับหน้าหนาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอในพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวขีดอย่างนี้นะครับ หรือพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างอันนี้อาจจะหนาหน่อยนะครับแต่ไม่หนามากนะครับ นะผมข้ามไปอินโดจีนนะมากิ่งสายฟ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมไปเจอข้างนอกถ้าผมจะเช่านะฮะ ดูผิวนะฮะเห็นไหมครับพื้นตรงเนี้ยต้องเป็นก้นทองแดงและเรียบๆอย่างนี้เห็นไหมครับ นะฮะแล้วก็โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดตอกเห็นไหมครับชัดเจนเลยสฟนะครับ ถ้าสังเกตทองแดงที่ก้นปิดเนี่ยนึกถึงอะไรไหมครับแวบแรกผมนึกถึงพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะฮะทองแดงเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมครับความเก่า เพราะว่ากิ่งหลวงปู่ทิมสร้างปี 2517 กิ่งสายฟ้าสร้างปีพ.ศ. 2500 อะไรนะครับฝากพี่เพื่อนๆที่ทราบเนี่ย คอมเมนต์มานะครับอาจจะมีรางวัลให้นะครับสร้างปีอะไรเห็นไหมผมใบ้ว่าเห็นไหมฮะขนาดปู่ทิมเห็นไหมครับเนื้อทองแดงเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับทองแดงเถื่อนเขาเรียกนะครับ โอเคนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ ได้มาพระมาหนึ่งองค์ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์รักศรีเกตนะครับที่เอาพระที่ส่งพระมานะครับผมก็ได้เช่ากับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าควรได้อุดหนุนอาจารย์รักศรีเกตใหม่นะครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาแกะกล่องพระมารีวิวพระกิ่งหลวงปู่โตะ รุ่นนี้เรียกว่ากิ่งสายฟ้าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เช่ากิ่งรุ่นนี้ของหลวงปู่โตะนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปพระเครื่องหรือจะไปสายมูที่ไหนครับ ติดตามดูครับมีให้ดูลงผมจะมีคลิปลงให้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ HappyBangpu ครับสวัสดีครับ